วันนี้ก็จะมารีวิว candy ของเจ้าพาเฟ่กันนะครับที่บวก 10 เป็นบทเพลงแสนหวาน ก็คือจะเป็นบทเพลงแสนหวานดึงดูด ยิ่งขึ้นและกระตุ้นความรู้สึกของเพื่อนร่วมทีมนะครับทิ้งความประทับใจเอาไว้ เมื่อใช้ skill นะครับจะมอบ buff พาลึพาลึพาเฟ่ให้แก่คุกกี้เพื่อนร่วมทีม และมอบภูมิคุ้มกัน debuff ให้ตนเองและคุกกี้ที่พลังโจมตีสูงสุด 1 ตัวนะครับ ในกรณีที่คุกกี้ที่ได้รับ buff เนี้ยมีการฟื้นฟูเกิดขึ้นนะครับที่มากเกินพลังชีวิตสูงสุดนะ ส่วนเกินนั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นโล่พลังชีวิต อันนี้ก็คือเอาความสามารถของซอเบมาเลยนะ แต่ว่าได้รับทุกตัวเลยนั่นเอง หากอยู่เคียงข้างคุกกี้รสพาเฟ่และการโจมตีด้วย skill หรือการโจมตีปกติของคุกกี้เพื่อนร่วมทีมนะครับเกิด critical ขึ้นจะมอบ buff เพิ่มการฟื้นฟูให้กับเป้าหมายด้วย ตัว buff นี้ครับพาลืพาลืพาเฟ่เนี่ยก็คือระยะเวลา 13 วินาที แล้วก็จะเปลี่ยนการฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุดนะครับที่เกินมาให้เป็นโล่พลังชีวิต โดยโล่พลังชีวิตเนี่ยในระยะเวลา 3 วินาทีนะครับจะเปลี่ยนการฟื้นฟู 141.8% ของพลังชีวิตที่เกินมาให้เป็นโล่พลังชีวิต โดยจำกัดค่าสูงสุดอยู่ที่ 18%นะครับ อันนี้ก็คือจะเหมือนกับของซอเบทุกประการเลย แต่ว่าจะน้อยกว่านิดนึง เพราะว่าซอเบจะเป็น 20%แต่ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ จากนั้นจะมีภูมิคุ้มกัน debuff นะครับให้กับทั้งตนเองและคุกกี้ที่พลังโจมตีสูงสุด 1 ตัวนะครับ อันนี้คือต้านทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพวก debuff ลดเกราะลดป้องกันลดโจมตี หรือว่าพวกที่เป็นพิษทั้งหลายแหล่นะครับ ก็คือหายไปหมดเลยนะไม่ได้รับเลย แล้วก็ภูมิคุ้มกันได้นาน 4 วินาทีนะครับ เพิ่มการฟื้นฟูที่ได้รับด้วยนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมนะครับเกิดการ critical ขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากทั้ง skill หรือว่าการโจมตีปกติเนี่ยเกิด critical ขึ้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะทำการเพิ่มปริมาณการฟื้นฟูขึ้นทันที 6%ก็คือทำให้ตัว heal ในทีมรวมถึงพาเฟ่เองเนี่ย heal ได้แรงขึ้นไปอีกนะครับระยะเวลาของ buff เนี่ยนาน 13 วิซ้อนทับแค่1ซ้อนทับนะครับ โดยรวมๆก็คือเป็นการเพิ่มความสามารถ ก็เหมือนกับว่าทำให้นางอ่ะกางโล่ได้แหละ เพราะว่าตัว heal ที่เกินเลือดอ่ะมันเป็นโล่อยู่แล้ว มันก็ทำให้การป้องกันดีขึ้นโดยปกติพื้นฐานของนางก็จะมีการต้านทาน debuff ถึง 50%ซึ่งมากกว่า Snapdragon อยู่แล้วนะครับ Snapdragon อาจจะต้านแค่ 35 แล้วก็การที่มีตัวโล่ที่ heal เกินเลือดมาเนี่ยก็เท่ากับว่าเหมือนกับชดเชยส่วนที่ เพิ่มลดเสียหายของ Snapdragon ตัวนี้เหมือนกับเอามาแทน Snapdragon เกือบทุกประการเลยนะ นอกจากนั้นนี่ตรงนี้เลยนะครับ ที่ทุกบวก 10 นะครับ จะมีการฟื้นฟูเพิ่มเติมอีกนะครับ อีก 123.8%แล้วก็ที่บวก 20 กับ 30 เนี่ยจะเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ การ heal ลักษณะแบบทีเดียวอย่างเงี้ยเพิ่มมาเลยแบบ pure ๆเลยนะ มันเหมือนกับว่าปกติการ heal ของนางมันจะเป็นช็อตๆอะทั้งหมด 7 ครั้งครั้งละประมาณ 20%มั้ง ทีนี้มันจะได้การฟื้นฟูตัวนี้เพิ่มเข้ามากลายเป็นการ heal 2ชั้นพึ่งพอบวกแล้วเนี่ยปริมาณการ heal เนี่ยอันนี้คือสูงกว่าตัวที่เป็นตัวล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาชื่ออะไรนะล็อกสตาร์ล็อกสตาร์คือปกติตอนนี้มันเป็นตัวที่ heal ที่แรงที่สุดนะครับ ซึ่งอันนี้มันเหมือนกับมี heal 2ชั้นอะโดยที่ไม่ต้องตายเลยนะ ของล็อกสตาร์จะ heal ให้แรงก็คือต้องตายไปก่อนรอบนึงอะถึงจะมีการ heal ฉุกเฉินขึ้นมา อันนี้ค่อนข้างโกงนะเฉพาะปริมาณการ heal นะครับ ทั้งยังได้โล่มาเพิ่มมาอีกนะ แล้วก็ กรณีที่เกิด critical ขึ้นก็คือจะได้รับปริมาณฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีกต้านทาน debuff ทั้งตัวมันเองแล้วก็ตัวที่ damage สูงสุด1ตัว โดยรวมๆนี่ผมว่าค่อนข้างจะโกงหนักมากนะยังไม่รวมว่านางเองก็มีตัว buff ที่เป็นเพิ่มพลังป้องกันอยู่แล้วอะทำให้ทีมค่อนข้างจะถึกขึ้นแบบจัดๆเลยอะเดี๋ยวไปทดสอบกันดูนะครับในสนาม arena กัน แน่นอนว่าตามที่กล่าวไปข้างต้นนะครับความสามารถทุกอย่างของนางสามารถทดแทนตัวที่เป็น Snapdragon ได้เลยนะ ดีกว่ากันแทบจะทุกอย่างอีกทั้งนางเองก็เป็นคุกกี้ที่อยู่มานานนะครับสามารถทำดาวได้ง่ายๆตัวค่าพลังโจมตีที่ทำให้ฮีลแรงก็เลยสูงกว่ามีแค่อย่างเดียวนะครับที่แพ้ก็คือไม่มีอมตะแต่ว่านั้นไม่สำคัญเลยเพราะว่าการปรับขนาดนี้ทำให้นางไม่ติด debuff ใดๆเนี่ยทำให้นางเป็นตัวที่ตัว heal ที่แบบยืนได้นานมากๆนะครับตายยากมากๆไม่จำเป็นต้องมีอมตะด้วยซ้ำนะครับก็จะมาใช้ในทีมที่ตอนนี้ฮอตฮิตที่สุดใน arena ตอนนี้ก็คือทีมซีรอนนะครับซีรอนโฮลี่ล็อกสตาร์ซอเบแล้วก็พาเฟ่ซึ่งพาเฟ่จะเหมาะกับทีมที่มีตัว damage ตัวเดียวนะเพราะว่าคุ้มกันตัวที่เป็นเจ้า damage ตัวเดียวซอเบเนี่ยไม่ให้ได้รับ debuff ได้เลยนะยิ่งไปเจอกับทีมตรงข้ามที่ปัจจุบันมี CC เยอะอย่างสตาร์ดัสหลับ แสงจันทร์หลับนะแล้วก็เจ้าตัวซอเบเหมือนกันที่สะสมเกตน้ำค้างคือล้างทิ้งได้หมดเลยอ่ะ ทีมนี้ก็จะเป็นสมบัติเดิมนะครับขนนกนกหวีดนาฬิกาฮอปปิ้งเดิมจะเป็นซีลอนลดเสียหายแล้วก็โฮลี่ cool time ล็อกสตาร์ cool time ฮอปลองอัตราคิ 5% ขึ้นไป เจ้าซอเบนะครับลดเสียไอ้ cool time ฮอปลอง cool time สูงๆนะครับแล้วก็เจ้าพาเฟ่เนี่ย cool time ลดเสียหายไม่ต้องสูงมากก็ได้เพราะว่านางค่อนข้างจะอึดจัดๆเลยนะครับ
มารวมพลังกันเถอะ
นี่เจอกับ2ตัวที่มันมี CC นะครับเดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพของเจ้าพาเฟ่กัน เนี่ยคุณจะเห็นสังเกตนะครับว่าจะมีหลอดโล่ขึ้นมาหลังจากคิวเกินเลือดอ่ะ เนี่ยซ้อนขึ้นมาหลายชั้นมากๆโดยเฉพาะซอเบเนี่ยปกติมันก็มีของตัวเองอยู่แล้วนะครับพอได้ของพาเฟ่เพิ่มเติมเนี่ยคือยิ่งอึดขึ้นไปอีกนะ เนี่ยตอนนี้คือพาเฟ่แทบจะอึดกว่าเจ้าโฮลี่อีกนะ
เอาแตรแห่งชัยชนะ
มาดูปริมาณการฮิลนะครับอันนี้คือเทียบเท่ากับล็อกสตาร์ที่หลังจากได้ encore แล้วด้วยนะครับเนี่ยใกล้เคียงกันมากปริมาณการฮิลค่อนข้างจะเวอร์วังมากนะครับ มาลองกับทีมนี้สักทีมนะครับ
เจ้าจำโล่นี้ได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นสตาร์ดัสแสงจันทร์นะ
ให้เป็นหน้าที่ข้า เป็นหน้าที่ข้า
แล้วก็การจับเจ้าพาเฟ่มาอยู่ในทีมที่มีล็อกสตาร์ทำให้เกิด critical ขึ้นบ่อยด้วยนะครับแล้วก็ซอเบก็ยิงจำนวนหลายฮิตพอเกิด critical ขึ้นครั้งหนึ่งก็จะได้รับ buff ที่ทำให้ปริมาณฟื้นฟูเพิ่มเติมด้วยนะ
เป็นหน้าที่ฝันแห่งชัยชนะ
แล้วพอยิ่งมาอยู่กับทีมซีรอนนี่ยิ่งทำให้ซีรอนแบบว่าอยู่ได้จนถึงช่วงท้ายสบายๆเลย
อวกาศดีไหม
แฟนคลับทุกท่าน ขอบคุณนะคะ
การฟื้นฟูค่อนข้างจะหนักมากๆนะ เรากับทีมนี้เป็นทีมสุดท้ายดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมที่เป็นสมุนไพรนะ เขาจะบอกอย่างหนึ่งว่าพาเฟ่ปรับมาขนาดนี้คือทำให้แบบใช้แทนสมุนไพรได้เลยนะเวลาสู้กับทีมซอเบด้วยกัน ทำให้เกล็ดน้ำค้างแทบจะไม่สะสมเลยนะครับเพราะมันล้าง debuff ทิ้งหมดเลยอ่ะ คือเหมือนกับได้ทั้งตัวการ heal เพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งได้โล่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ความสามารถของสมุนไพรมาเพิ่มเติมอีกอะครบเครื่องมากนะครับสำหรับพาเฟ่ที่เป็นแคนดี้ตอนเนี้ย ผมกลับเป็น patch ที่เป็นของ ทีมที่เป็นทีมดนตรีเลยนะ คือตอนนี้ตัวที่เป็นทีมดนตรีนี่คือเก่งทุกตัว ปรับขึ้นมาได้แบบโหดจัดๆ
อากาศดีไหม
เนี่ยทำให้แบบทีมของเราที่แบบมีซอเบย์สู้กับทีมที่มีสมุนไพรได้สบายมากเลย
เราเพื่อนพ้องเอ๋ย น่าภูมิใจจริงๆ
โหคราวนี้ปริมาณการฮิลสูงกว่าล็อกสไตล์ ก็สรุปกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Candy Parfait รอบนี้ปรับมาได้ดีมากๆเลยนะเอามาแทนแบบ Snapdragon ได้แบบ เปลี่ยนแทนกันได้เลยโดยไม่ต้องมี Snap แล้วเพราะว่า Snap เนี่ยมันปั้นดาวค่อนข้างจะขึ้นช้านะครับเอาตัวนี้มาใช้แทนกันได้เลยนะแล้วก็สำหรับการ บวก Candy นะครับผมคิดว่าบวกไว้ที่10ก็เพียงพอแล้วเพราะว่า20กับ30มันได้แค่ปริมาณ heal เพิ่มเข้ามาอีกนิดหน่อยนะ ประมาณนี้แหละสำหรับความสามารถแต่ยังไงก็ควรจะมีประมาณบวก10นะได้ heal มา2ชั้นเลยอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Candy Parfait ซึ่งใช้งานได้ดีมากๆนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ